ขอสวัสดีนักเรียนวัดบ้านตะโกตะพินะครับ อันนี้ก็มาถึงแบบฝึกที่ห้านะครับ บทเพลงที่ห้าอ่าเพลงเรียงความเรื่องแม่ เพลงนี้คิดว่าหวังว่านักเรียนทุกคนคง ได้ยินได้ฟังนะครับ แล้วก็เป็นเพลงที่ ซึ้งพอสมควรนะครับ ฉะนั้นเพลงนี้จะไม่พูดมากนะครับสำหรับการบรรยายของเพลง อ่าเพลงนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องแม่ใช่ไหมครับ ก็จะศิลปินก็จะเป็นกลุ่มนักเรียนสถานสงเคราะห์ที่เขาไม่มีพ่อมีแม่หรือไปอยู่ที่สงเคราะห์นะครับ ก็มีสุริพงษ์สมบัติจินดาเป็นคนแต่งวุฒิชัยสมบัติจินดาเป็นคนทำนองเรียบเรียงอนุชา นะครับ อัจนาวัฒน์นะครับถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ ก็เนื้อหาเนื้อเนื้อหากับบทเพลงทุกคนน่าจะได้ยินได้ฟังกันอยู่อยู่อยู่แล้วนะครับชินอยู่แล้วฉะนั้นไม่ต้องพูดเยอะ ต่อไปครับมาดูแบบฝึกเลยแบบฝึกนะครับก็ให้ดูให้ฟังนะมีทั้งหมดสามกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเองครับ มาดูกิจกรรมที่หนึ่งครับหาภาพเช่นเดิมครับเหมือนเดิมหาภาพอัปโหลดลงไปนะครับ กิจกรรมที่สองอันนี้สำคัญครับเพราะว่าบางคนอาจจะสับสนนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าครูบอกว่าให้นักเรียนเลือกคำจากเนื้อร้องเน้นนะครับว่าจากเนื้อร้องไม่ได้ให้เอามาจากที่อื่นนะครับหลายคนเนี่ยครูเข้าไปดูบางคนเคยตอบก่อน นะครับก็ เอามาจากที่อื่นซึ่งมันไม่ใช่คำที่อยู่ในเนื้อร้องนะครับฉะนั้นใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วทำผิดก็สามารถที่จะกลับไปทำแก้ไขได้นะครับ นี่ให้หาคำแม่กงมาห้าคำแม่กงจากเนื้อเพลงนะครับไม่ได้ให้คิดเองนะครับ หาแม่กลมาหามาห้าคำไม่ซ้ำกับข้อที่สี่อ่าซึ่งมันจะมีข้อที่สี่ต่อครับ ข้อที่สี่ต่อฉะนั้น เมื่อเรารู้แล้วเราก็ทำยังไงที่จะไม่ซ้ำกันนะครับแม่กลแม่กลมีเยอะแยะครับใน ในสำหรับเพลงนี้นะครับ อันที่สามครับ อ่า อ่าตัวนี้น่าจะผิดนะครับเดี๋ยวนักเรียนคนไหนที่ทำไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอแก้ไขนะครับ ต้องเป็นข้อที่สามนะครับไม่ซ้ำกับข้อที่สามนะครับ ให้หาคำแม่กลมาห้าคำไม่ซ้ำกับข้อที่สามคือข้อต่อไปนะครับ แม่กลแม่กลมีอะไรบ้างไปหาดูนะครับ ให้หาคำที่สะกดไม่ตรงมาตรามาสี่คำสี่คำมีแม่กลและแม่กดจริงๆแล้วจริงๆแล้วครูได้ตรวจสอบดูแล้วนะครับว่าในบทเพลงนี้ มันมีอยู่คำที่ไม่ตรงมาตรามีอยู่สี่คำและเป็นแม่กลกับแม่กดนะไปหาเอาเองนะครับ ไปหาเอาเองนะครับแต่แม่กลเนี่ยที่มีคนมีเยอะนะครับ นะแต่อย่าซ้ำกันนะครับข้อที่สี่ครับ ให้นำคำหอนำสามคำและคำว่าคำ นะเน้นย้ำนะครับว่ามันต้องเอามาจากเนื้อเพลงเท่านั้นไม่ได้หามาจากที่อื่นซึ่งครูก็ได้ดูและตรวจสอบแล้วนะครับว่ามันมีให้นักเรียนนำมานะครับนี่ครูอยากเน้นย้ำตรงนี้นะครับ นะใครดูคลิปนี้แล้วคิดว่าตัวเองทำผิดกลับไปทำใหม่เลยนะครับ ต่อสุดท้ายครับ ให้เรียนเขียนกิจกรรมหรือสิ่งใดที่จะกระทำเพื่อเป็นการตอบแทนคุณพ่อแม่อันนี้ ขอว่าเป็นกิจกรรมหรือการกระทำนะครับกิจกรรมใดเช่นช่วยพ่อแม่ เกี่ยวข้าว ปลูกข้าวอันนี้แล้วแต่ครับถ้าใครทำได้ช่วยพ่อแม่ ไป ล้างถ้วยล้างจานอันนี้ก็คือกิจกรรมง่ายๆเบื้องต้นนะครับ ทำอย่างไรนะครับก็ สี่ห้าข้อคิดว่านักเรียนคง คิดไม่ยากสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเพราะว่าเป็นการ แทนบุญคุณของแม่หรือผู้มีพระคุณนะครับอาจจะเป็นเป็นพ่อเป็นหรือเป็นคนอื่นๆที่เรียกที่ดูแลเลี้ยงเรานะครับ นะ ทั้งหมดก็จบนะครับสำหรับแบบฝึกทักษะที่ห้านะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับกิจกรรมที่ห้านะครับ